สวัสดีครับ ยันชาแนลครับพี่น้องนี่ครับวันนี้ยันชาแนลมีเมนูปลานิลทอดนี่พี่น้อง มายั่วๆตอนเจ้าตอนมาง่ายนะครับ อาหารมื้อเจ้านะครับ มื้อเช้า ของยันชาแนลวันนี้จะเป็นปลานิลทอดนะครับ เหลือง หอมครับพี่น้อง กรอบ เดี๋ยวจะกินกับ แจ่วบองแจ่วบอง นี่ครับพี่น้องครับรสเด็ดขาดครับ มากินข้าวด้วยกันครับ รสเด็ดขาดครับพี่น้องครับ จองตาป่าเด้อ นี่ปลานิลทอดครับนี่ครับพี่น้องครับปลานิลทอดเหลืองกรอบหอม นี่ครับพี่น้องครับก็จะกินกับแจ่วบอง เป็นน้ำพริกห้าสูตรของทางอีสานกันนะครับ มีส่วนผสมหลักเป็นปลาร้านะครับ นี่ครับพี่น้องครับแจ่วบองแจ่วบอง น้ำลายแตกครับพอหนึ่งฮ้อนจำเลยพอเลิศ จีบด้วยตีนปลา มาเด็ดขาดครับพี่น้องครับมาด้วยครับกินข้าวด้วยกันครับ กับยันชาแนลครับ ข้าวหนึ่งร้อนๆนะครับพี่น้องนี่ครับ มาครับมาครับกินข้าวด้วยกันครับ พี่น้องมีเหล็กเด็ดเหล็กดังอย่างกันครับตอนนี้ ยันชาแนลยังไม่ได้สักใบเลยเดียวครับ เดี๋ยวพอเอาหวยเคลื่อนหวยเหลือเอานะครับพี่น้อง มาครับมาครับแจ่วบองปลานิลทอดมาเด็ดขาดครับพี่น้องครับ แจ่วบองบอกได้เลยว่านัวครับ แซ่บนัวแซ่บนัว ชอบกินขี้ปลาครับ